สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ทบทวนนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม และหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง รอบที่สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง รอบที่สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สอง สามและหนึ่งและสอง สาม หนึ่ง สาม สอง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ ยี่สิบสอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ